เหรียญพ่อท่านกล่ำนะครับวัดศาลาบางปูรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดง นะครับผม นี่นะครับความคมชัดนะครับนี่ รายละเอียด เหรียญที่เห็นอยู่นี้มีราคาหลักพันเลยนะครับพันต้นๆนะครับ 3-4 พันบาท 2-3 พันบาทขึ้นอยู่กับความสวยงามนะครับ ลักษณะพื้นเหรียญนะครับเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับสำคัญนะครับจุดนี้นี่ เห็นทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับนี่ ครับ เป็นเหมือนรัศมีออกมานะครับนี่ มีครับความคมชัด โค้ดนะครับ ตอกชัดเจนนะครับด้านหลังพ.ศ. 2519 นะครับมีชื่อวัดวิสุทธิยารามนะครับ อักขระเลขยันต์ คมชัดเจนนะครับปิ้นตั้งธรรมชาตินะครับนี่รูเจาะมีการปิ้นเล็กน้อยนะครับ ขอบข้าง ปิ้นแบบเป็นธรรมชาตินะครับนี่ ตัวตัดฉีกนะครับผม พระปี 19นะครับนี่ ตัวตัดแบบนี้นะครับดูง่าย นี่นะครับ นี่นะครับตัวตัดแบบนี้นะครับ